สวัสดีครับผมแอปนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีรีวิวหน้าไม้นะครับที่จะส่งงานก็ลำนี้จะเป็นงานปืนศูนย์นะครับเป็นทรงกำคอแบบไม่ได้ยกแก้มนะครับ ก็ safe ก็เป็น safe แบบฝังบูททองเหลืองนะครับ ก็ดูนะครับ งานตัวจริงที่ผมนี่ลายสวยมากนะครับ แล้วก็ติดลายเสือ ก็สำหรับงานตัวนี้นะครับช่วงชัก70เซนแล้วก็ทิ้งปลาย50นะครับปลายคือวัดจากนี้ถึงนี้ ช่วงชักวัดผมวัดจากใต้ปีกถึงหน้ากล่องไกเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่70เซน งานปิติความเรียบร้อยของงานเข้างานสนิททุกจุดนะครับ ก็ให้ดูนะครับส่วนตัว ศูนย์หลังนี้ที่จะเห็นว่า ไม่ได้สนิทเป็นเนื้อเดียวนี่คือผมจงใจนะครับก็จะโชว์ขาเขา ก็จะเป็นงานมิติทรงนี้นะครับการเลี้ยวปลายก็ประมาณใหญ่กว่านิ้วโป้นิดนึง ประมาณนี้ครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นของที่จะแถมมาให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับออกก่อนเดี๋ยวจะยิงเทสให้ดูนะครับ ก็ในการใส่ยางก็ผมก็จะเริ่ม ใส่ฝั่งนี้ก่อนเลยยางตัวนี้ ปีกตัวนี้กว้าง55เซนนะครับปีก CNC จะใส่ยางได้ทั้งหมดอยู่4เส้นนะครับ ก็ ยางที่ใส่ก็ ตัวรางก็ รับโหลดที่4เส้นพอดีครับที่ประมาณการไว้นะครับที่ช่างทำเซตไว้ให้เพราะว่าถ้ารางโตมากก็จะหนักครับเพราะว่าใส่ยางได้แค่4เส้นอยู่ดี ก็ เราไปเทสกันนะครับ ก็ ถ้าง่ายๆก็เอามือจับสายไว้ก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยยกยางแล้วก็ปล่อยไหลลงมา ก็เดิม บางทีไกตัวนี้เป็นไกแรงโน้มถ่วงนะครับถ้าตั้งปืนขึ้นเนี่ยบางทีหน้าเชียร์เขาจะ งับไว้ก็คือถ้ายังใส่ลูกไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเหนี่ยวทิ้งก่อนครับให้หน้าเชียร์เขาเปิดก่อน นะครับก็จะใส่ได้แล้ว ที่หน้าเชียร์ปิดนะครับเชียร์ก็คือตัวที่ล็อกตูดลูกดอกนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเตรียมพร้อมแล้ว ก็เหนียวไม่ลั่นนะครับ ก็จะมีงานที่เตรียมวันนี้ เตรียมรอแกะสติ๊กเกอร์ก็จะมีตัวนี้ตัวครับคู่นี้ ตัวนี้ก็เป็นประดู่แดงทั้งลำเลยอันนี้ผ่าเสาต้นเดียวกันตัวนี้งาน top มากครับในหมวดประดู่ เดี๋ยวลองไปดูการ test นะครับ ส่วนตามมาเลยนะครับ นี่เก็บขวดเอามันใกล้ๆเนี่ย ให้เช็คดู หน้าไม้ดูนะครับตอนที่อยู่กับแสง ตัวจริงเขาสวยมากนะครับหน้าไม้ลำนี้ สวยมากๆเลยสำหรับผมว่า ก็เดี๋ยว จะเช็คระบบ safe ก่อนนะครับ ขึ้น safe ไปแล้วก็ขึ้นยางนะครับ เช็คอันแรกผมจะเช็ค safe ปลดไปกลับได้ปกตินะครับ เมื่อขึ้นยางแล้วยังปลดไปกลับได้ปกตินี่คือ safe ปกติแล้วนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือขึ้น safe ไปแล้วก็เหนี่ยวไกนะครับ เพื่อเช็คว่า safe ทำงานดีนะครับอันนี้คือ ปลอดภัยนะครับ เพราะถ้าเอานิ้วห้อยทั้งนิ้วอย่างเงี้ยแล้วปืนไม่ลั่นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ ระยะไม่ใกล้นะครับ10 กว่าเมตรนะครับ โอ้โหหมุน ปลาวิ่งไปเลย เดี๋ยวขอยิงอีกนัดนะครับพอดีขวดหมุนแล้วผมยิงไม่โดนเอง แต่ระยะไม่ใกล้นะครับผมเน้นนะครับระยะนี้เกิน15 เมตรแน่ๆนะครับ ที่โยนลงไปนั้น ดูจากการพันสายก็ได้ครับว่า พันนาน แต่หน้าไม้ยิงตรงปกตินะครับเทสนัดแรกก็รู้แล้วครับ จริงๆก็คือผมก็เทสก่อนที่จะประกอบอยู่แล้วอันนี้แค่ยิงเช็คความเรียบร้อยครั้งสุดท้ายเฉย เมื่อกี้จังหวะเหนียวเป็นจังหวะที่ขวดเขาหมุนด้วย ลมพัดปลิวอีกแล้ว ยิงปกตินะครับนัดแรกพอจังหวะผมยิงอ่ะขวดเขาหมุนพอดีผมก็เลยยิงไม่โดน ออกตัวที่จริงยิงไม่แม่นเลยครับ แต่ปืนยิงปกตินะครับเข้าจุดเล็ง ครั้งแรกก็ตรงตามที่เล็งไว้นะครับแต่ว่ามันเป็นจังหวะเป้าเคลื่อนพอดี ดูนะครับ ถ้าปืนแม่นจะต้องเข้าแถวสติกเกอร์เพราะว่าถ้าเป็นขวดโยนลงไปเนี่ยสังเกตได้ครับทุกคลิปผมจะพูด ตลอดว่าผมจะยิงแถวสติกเกอร์เพราะขวดทั้งใหญ่ทั้งขวดเนี่ยมันใบใหญ่เกินไป ดูนะครับ ก็เข้าสติกเกอร์อย่างที่แจ้งนะครับ ก็หน้าไม้ลำนี้ก็ใช้งานปกติดีนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะทำการจัดส่ง ก็ส่วนท่านไหนที่ สนใจหน้าไม้นะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสอบถามกันเข้ามาได้ แล้วก็สำหรับคิวท่านไหนที่ยังมีติดค้างอยู่กับผมนะครับตอนนี้ทยอยไล่เคียวให้เรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวจะทักหาไปนะครับแล้วก็งานรับรองว่าได้ชัวร์แล้วก็ งานสวยนะครับประกันให้แต่ว่าอาจจะช้าหรือเร็วเนี่ยก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสของอากาศของ สภาพดินฟ้าอากาศด้วยครับในนี้ก็ดูเมฆนะครับก็ ทางนู้นก็เตรียมฝนจะมาแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะเร่ง จัดการให้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ